เอา ไปแล้วครับผมบ่อที่สองพี่น้องเอา เพิ่นบอกว่ามีปลาใหญ่เอาแล้วครับผม แหนี่ดึงขึ้นมาก่อนครับผม นี่ครับดึงขึ้นมาแล้วแหแรกนะครับโชว์เลยครับผม เบิ่งเอาครับผม บ่ได้วานง่ายหรอกครับ ดีนะอนุโลมให้ปลดได้สองคนอยู่ครับผม กันได้ปลดผู้เดียวบ่ โอ้ยแล้วเลยล่ะนี่ <laughs> ผู้อีกทางหนึ่งกำลังแบกมากครับผม โอ้
มาเด้อครับเด้อ5 กิโล100เด้อ
โอ้ยบาทนี่5 กิโล100 บาทพี่น้อง พี่น้องครับผม กำลังหาหมองเจ้าของที่จับสลากได้ครับบ่อที่สองครับผม น้ำบ่ลึกนะครับ เอา รอเจ้าคู่ครับผมนี่เพิ่นกำลังวุ่นวายกันอยู่ครับ วุ่นวายหาหมองครับผม ติดตามครับ กำลังอยากมองครับผมวุ่นวายอยู่ครับผมตอนนี้ เอาหาให้พ่อมองของเจ้าของ <laughs> ใหญ่แล้วใหญ่อีกอยู่ครับผม มองยังได้กับ มองได้กับว่าแมนก็ยังบ่แมนอยู่ครับผม เอา ติดตามครับผมบ่อที่สองครับ ปล่อยเขาจะวุ่นวายกันก่อนเนาะ เอา เตรียมแล้วครับผมเอา ไปแล้วครับผมบ่อที่สองพี่น้องเอา รุ่นพี่น้องรุ่นบ่อที่สองของผู้ใดจิบึ้มครับเพิ่นบอกว่ามีปลาใหญ่เอาแล้วครับผม ของเสี้ยนยาวครับบึ้มบัมบึ้มบัมอยู่ครับผมเดี๋ยวติดตามน้ำเพิ่นพี่น้องมา แหนี่ดึงขึ้นมาก่อนครับผม นี่ครับ บ่อที่สองครับผมดึงขึ้นมาแล้วแหแรกนะครับโชว์แล้วครับผม เดี๋ยวเขาจะไปติดตามข้างในครับเพราะว่าป่าข้างในกระโดดขนาดตอนว่านนะครับพูดนะครับผมสั่นลงสั่นลงอยู่บุญ นี่ครับผม โอ้ยเอาบาทนี่สองเจ้านี่เอาขึ้นได้บ่แฮ เอาโอ้ยคุณกลางก็เอาขึ้นครับผม นี่ใกล้ๆกันนี่ครับดึงขึ้นแล้วครับนี่ โอ้ยบ่อที่สองครับผม วานสิบ่มีป่าเห็นนิมิตครับผม นี่กำลังดึงขึ้นกันครับ นี่ครับ เอา ไปเบิ่งนั่นไอ้โอ้ยไก่ครับผมก็บ่ห้องมิดครับผมว่าถือป่าจะได้หันมาตาย ดึงขึ้นมาด่วนผมเปลี่ยนทางแต่ยาวครับ ดึงขึ้นเจ้านี่ครับผม ดึงขึ้น เป็นจังไดเต็มอากลาครับผมไปเบิ่งเสี้ยนยาวเสี้ยนยาวเห็นยัง ปุ่นครับผม เบิ่งไกลๆครับผมเดี๋ยวซูมไปครับผมเดี๋ยวซูมไป ดึงขึ้น ยาวดึงขึ้นไหวบ่ แหเดียวครับแหเดียวขึ้นเลยนะเจ้าเพิ่นบอกให้เจ้าขึ้นเลยครับแหเดียว ได้แหเดียวกลับบ้านเลยเพิ่นบอกยับเอาบาทนี่ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไปปลดบ้าน เบิ่งเอาครับผมเส้นยาวผม ขึ้นไหวบ่ว่าเรือจมเรือจม เรือที่จม จมครับผมเอาเฮ็ดจังได โอ้ยเอาบาทนี่ <laughs> ผู้จะปลดบาทเป็นจังได พี่น้องครับผม บ่มีแต่เทียนยาวนะครับ แหแดงๆอยู่นี่ครับพ่อแห้งครับผมนี่ดึงขึ้นมั่งนึงหัน เอาแล้วบาทนี่เจ้า เอาให้พ้นปลดครับผมเพราะเป็นรุ่นน้ำเสี้ยนขึ้นต่อไปมา นี่กำลังดึงขึ้นครับผมเจ้านี่ก็ได้ ดึงขึ้นมา มีบ่ป่ามีป่าบ่ มียังล่ะติดทุนครับผม <laughs> เอิ่นผู้ซอยเหรอครับ เอาเมียบ้านเลยเมียบ้านเลย <laughs> เอานี่ครับผมกำลังดึงขึ้นครับเจ้านี่ ดึงขึ้นมา นี่ แหนี่ถือลายครับผมแหแรก แล้วก็อีกแหหนึ่งครับ นี่ครับผมแหแดงๆนี่ครับผมพี่น้อง ถือไหลกันครับผมดึงกันจนบ่หวาดบ่ไหวครับแล้วก็เสี้ยนยาวครับผมบุญ เลยบุญครับผม อุ้ยพากันถือครับผมจนเลี้ยจีจมพี่น้อง บดบานมือเจ้าบด เอาตะลอยพอได้ปลดอยู่ครับผมบ่ไหลก็ได้ จัดไปมูนี่ข้างๆมูนี่ครับผมดึงขึ้นดึงขึ้นพอได้ปลดอยู่ครับ พอได้ยากอยู่ครับ เอาไปเรื่อยๆครับผม ลองผู้จัดวานลองมึงดูครับจะได้คือกระเจ้าบ่ ลากหยังแท้ เอาดึงขึ้นครับผม มีป่าอยู่ตัวน่ะบุ้ยครับ หัวจะโตโอ้ยตกเรือตกเรือครับผม เอาดึงขึ้น นี่ ปวดบานนี่ เบิ่งเอาครับผมบ่ได้ว่านง่ายดอกแฮนี่ ดียังดีนะอนุโลมให้ปลดได้สองคนอยู่ครับผม คันได้ปลดผู้เดียวบ่ โอ้ยแล้วเลยล่ะนี่ <laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับผม แต่สองคนนี่ก็สิโดนเยอะเด้อผมว่านี่ ปุ้ย เอา จัดไปครับผู้ได้เปรียบหมู่คือเสี้ยนร้อยผม นี่ว่าละดึงว่าละปลดว่าละปลดเร็วกว่าหมู่ครับผม <laughs> เอาหมูกำลังดึงขึ้นครับผมนี่ ดึงไปเรื่อยถือไปเรื่อยๆครับ เจ้านี่ลากยังไปครับ นี่พ่อได้คือกันครับผม โอ้ยบ่อที่สองนี่วานจะมีป่าให้โซ่ครับผมพี่น้อง มีอยู่ครับผมมีอยู่ครับผมเอา ไปเรื่อยๆครับ ดึงเผาเดี๋ยวดึงขึ้นผมจิตน้ำติดตามไปเรื่อยนี่ อยู่ใกล้ผมวานแหสองครับติดตามครับพี่น้องมา เสียนยาวโบดเรียบร้อยครับผมดีใจขนาดวานแหที่สอง นี่ เดี๋ยวรุ่นแหที่สองเสียนยาวครับ ดีใจหลายครับพ้นปลดแล้ว เสื้อสีแดงนี่โอ้ยแหจิ้งแดงนี่ดึงขึ้นพร้อมกันปลดบ่แล้วอยู่ครับผม รุ่นน้ำเสียร้อยผมอีกที่หนึ่งครับผมค่อยดึงสองตัวหลุด เอา ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆทีละ10ทีละ20ครับผม เดี๋ยวก็ได้หลายเองครับ ใกล้ๆในกำลังดึงขึ้นครับรุ่นไปเรื่อยๆเข้ามา เบิ่งเอาครับ แหแรกครับผมพี่น้อง ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ซูมเบิ่งไกลเลยนี่ นี่ครับ อุ้ย ดึงขึ้นดึงขึ้นเอา พี่น้อง หันกลับขึ้นมาทั้งช่างคมครับผมนี่ เบิ่งเอาครับผมผู้จัดครับผม ถือคือเก่าครับผมนี่ นี่ครับ เดี๋ยวไปติดตามเส้นยาวครับผมแหที่สองเพื่อนมา กำลังดึงขึ้นครับ มีหยังบ่ครับแหสองอากลากบ่ โอ้ถือคือเก่าครับ เอาดึงขึ้นแหสองครับ อากลาก ปลดอีกครับผม เอาแต่ว่ามีแขหนึ่งครับแต่ว่าบ่รู้ว่าติดหยังครับผมลงไปเบิ่งข้างล่างครับมุดพร้อมครับผม ครับผม นี่ แหนี่ครับ เมื่อกี้มีคนลงไปมุดปลดหยังบุครับ เบิ่งว่าจะดึงหยังขึ้นครับ หมุน หมุนครับ โยกขึ้นมาตัวหนึ่งสองตัวสามสี่ ห้าหกบึ้มอยู่ครับผมข้างล่างบึ้มอยู่ครับนี่ มันหมานครับมันหมานไปเรื่อยๆครับผม ยกใส่กระมังเลย ใส่ละทุกได้ปลาบึก พี่น้องครับเขาเจ้าไล่ยังบ่รู้เดี๋ยวติดตามครับผม เชี่ยงคนนี้ไล่ยังบ่รู้ครับ รุ่นพี่น้องรุ่นเอายังขึ้นเอายังขึ้น อ๋อตัวใหญ่ โอ้ลุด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  เอา นี่ครับผม ไอตัวใหญ่ก็มูแล้วครับ เจ้านี่ ปลดครับปลด ผมจิผ้าหันกลับมาเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งครับผม นี่ครับ เบิ่งเอาครับผม แหนี่ครับ แหแรกนะครับปลดวันแล้วอยู่ครับผม นี่ คนอื่นวานไปแล้ว2 3 4ครับ แต่แหนี่ปลดวันแล้วครับผม ปลดถือหลายกว่ามูครับ <laughs> สุดยอดเลยจังโก้เมียนี่ ว่านแหเดียวตะบุญครับผม ถ้าพร้อมมูที่แรกเลยครับ เอา อยู่ใสครับ เอามีหยังขึ้นครับผมใกล้ๆกันครับผมเอาเบิ่งต่อเลยครับพี่น้องนี่ ฮะ ต่อต้นคนมักป่าครับผม <laughs> แหขาดครับ <laughs> มีหยังเหลือบ่มีหยังเหลือบ่ ดียังเหลืออยู่ครับผมแหขาดบุ้ย สุดยอดครับสุดยอดเอา หันไปหาเส้นอื่นต่อมา มันกำลังหมุนครับ ดึงขึ้นมา มีหยังบ่ มีครับผมพ่อได้ปลดคือกันครับผม มีทางไหนห้องหู้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะไปติดตามเพิ่นครับผม ทางบุญเสี้ยนหุ่มเข้ามาหุ่มเข้ามาครับผม นี่ทางนี้ครับ เสี้ยนเริ่มหุ่มเข้ามาหุ่มมากันครับผมสงสัยพ่อป่าไง บอกว่าแหขาดครับต่อต้นก้นมักป่าบอกว่าแหขาดเสี้ยนหุ่มเข้ามาเลยครับผม ไอ้เจ้าจิลุ่มเข้ามาเอาป่าไงครับผมเอา ติดตามครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะหันมาเบิ่งเสี้ยนยาวอีกที่หนึ่งครับผม นี่กำลังสั่นยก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 อยู่นี่ครับ เริ่มถือแล้วครับผมในห้องเพิ่น มันหมานครับมันหมานดึงขึ้น ดึงขึ้นมา แสดงว่าถือหลายครับให้คนไปตุ่มข้างล่างน้ำพี่น้อง โอ้ไปเอาลงครับผมไม่ให้มันถืออยู่จอม มันจิตปลดยากครับเอา เบิ่งเอาครับโอ้ยทั้งบุญเห็นยังครับบุญ ผมรอรุ่นน้ำเสี้ยนยาวอยู่ครับเบิ่งเอาแต่ว่าทั้งบุญอุ้มขึ้นนี่กันครับผม โอ้ยเอา พี่น้อง บ่อที่สองนี่เป็นมิดๆนะครับบ่มีป่าบอดเลยนะครับผม พอมาลงวานเท่านั้นแหละครับ อากลากเลยครับผมพี่น้องเดี๋ยวอย่าพาไปเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นยกขึ้นเบิ่งนึงอุ้ยเจ้านี่กำลังยกขึ้นครับผม นี่ครับผมหันหลังอยู่นี่ เอา หันหลังให้ผมกวางก้นอยู่นี่ครับ มีหยังแน่ โมเมนต์ใหม่พร้อมบ่อุ้ยป่าถือ ไม่ก็ถือครับผมพี่น้อง เอา แพจมบ่ครับผม ดึงขึ้นมาแล้วครับแพจมบ่ครับผม อุ้ยหลายครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเอาดึงขึ้นมาครับ เอ้ยเสี้ยนแหเริ่มหุ่มกันมาเพราะบางนี้ของปลาหลายครับ นี่เบิ่งเพิ่นดึงขึ้นเมื่อกี้นะครับดึงตั้งโดนนะครับยังเอาขึ้นได้นี่ เอา เย็บโปดบาทนี่โปด อุ้ยจะบอกเพิ่นเอาขึ้นยากครับ นี่ครับจังว่าเพิ่นเอาขึ้นยากมันถือของเพิ่นหลายครับพี่น้องเบิ่งเอาครับนี่ต้องขึ้นไปซอยกันครับถือหลายอีหลีครับ ผมว่าอยู่มันขึ้นดึงขึ้นยากขึ้นยากแท้เนี่ย โอ้ยเจ้าบุญกระไดครับผมอยู่บุญ นี่คือดึงขึ้นบางนึงครับผมนี่ ป่าไปลุ่มอยู่หมองนั่นครับผมพี่น้องเอา ปลดบาทนี่ปลด เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งหมดน้ำครับผมมากำลังดึงขึ้นครับ นี่ครับผม สองเจ้านี่กำลังดึงขึ้นพร้อมกันครับ เจ้าได้จะดึงขึ้นก้อนครับผม กำลังดึงขึ้นครับผมเอา พายเจ้านี่ก้อนครับนี่ ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวตามเจ้านี่น้ำครับผมมา เอาขึ้นมา นี่ครับผมพี่น้อง ป่าขึ้นไปลุ่มอยู่หมองนั่นครับแต่ อากลากคือกันครับผม ปลดบาทนี่ครับปลดปลดครับปลด ครับผม เพิ่นดึงแหขึ้นมาเหมือนกันมือล่มครับผม นี่แหที่สองนะครับนี่แหแรกเพิ่งปลดไปแล้วไปไหมครับ นี่แหที่สองครับผม แปลว่าปากคือถือหลายครับผมเมื่อกี้นี่ก็ได้แหเพิ่นครับ นี่เพิ่นกำลังให้แฟนเพิ่นปลดอยู่ครับผม เอ้า ย้ายแพเข้าไปครับผมโอ้ยย้ายแพเข้าไปครับ วานบ่แตกอีกครับผม <laughs> โอ้ยพี่น้องวานอยู่บ่ถือครับ โอ้วานเบิดหรือบ่เบิดครับผมพี่น้องป่าเบิ่งเอา อาด เอา เบิ่งแหเสี้ยนแหจะเข้าไปครับเพราะว่าป่านอยู่ตั้งหมดครับผม ปาดดึงขึ้นเบิ่งนึงเห็นไหม หลายครับผมเมื่อกี้นี่ เอามีผู้ไปวานแถวหันแล้วเดี๋ยวติดเป็นติดตามน้ำเพิ่นครับมา เสี้ยนคนนี้เฮ็ดหยังครับผมน้ำดีดบุ่มบุ่มอยู่ครับนี่เบิ่งเอาครับ เพิ่นได้ป่าหยังครับผม พี่น้อง สีแดงๆครับสีทองทองครับผม ไปแล้วครับคุณ ป่าหยังครับผมป่าไนครับผม โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ พี่น้องเบิ่งเอาครับผมนี่ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้เอา บึ้ม นี่ป่าหยังครับผมเดี๋ยวเบิ่งครับ ปลาในปลาหยังครับจระเม็ด ผมอยู่ทั้งหลังเพิ่นครับผมเลยมองบ่เห็นบ่ชัดว่าเป็นปลาหยังครับ เอาปลาหยังไงเพิ่นเก็บไว้ครับผมกลับมาลุ้นทั้งนี้ครับปลาในแหละครับผม มาพี่น้องมาบ่อสองมีคนเอาปลาขึ้นมาโซ่ครับ นี่ครับ โอ้ยไหวบ่คนเดียวหันเบิ่งเอาครับ โอ้ยบ่ไหวดอก <laughs> พี่น้อง นี่ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับผม เอาขึ้นมาโซ่ก้อนหมูแล้วครับ เอา ลัดไปนั่นบ่ <laughs> น้ำแข็งเต็มรถอยู่ <laughs> นี่ครับ เบิ่งผลงานบอที่สองครับผม เสียนร้อยเฮาครับ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามเซียนอื่นต่อมาพี่น้อง ผลงานบอที่สองครับผมมา ผลงานบอที่สองของเซียนเง่านะครับ ได้เอาขึ้นไปยักเทียบไปนี่ อันบอที่สองนี่แม่ โอ้ย บอที่สองเลี้ยงแค่นี้ ตาย ได้บ่ได้ย่ำได้เอาไปขายย่ำนั้นเว้ยเดี๋ยวบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมไปติดตามอีกเสี้ยนหนึ่งที่เพิ่นถือคือกันครับผม รอบแรกถือพดจนขี้ข้านพดแม่นบ่ เอาพี่น้องเดี๋ยวผมอยู่ติดตามอีกเสี้ยนหนึ่งอยู่ครับผมป้าไปติดตามเพิ่น กำลังเอาขึ้นมาครับนี่ บ่อที่สองนี่ครับปดจนคานปดครับผมไปติดตามมาพี่น้องมา โอ้อีกทางหนึ่งกำลัง <laughs> แบกมากครับผม โอ้
มาแล้วครับแล้วหากิโลร้อยเด้อ
โอ้ยบาทนี่5 กิโล100 บาทพี่น้อง
ครับ
เอา นี่ครับผมเบิ่งเอาครับ ปาด อุ้ย สุดยอดครับผม เบิ่งเอาครับ ผู้หนึ่งกำลังเอาขึ้นมาสวนกันครับผม นี่คือผลงานบ่อที่สองครับผมพี่น้อง โอ้ สองบ่อเต็มถังเลยครับคุณ พี่น้อง ย่างมาถ่ายไกลๆเลยครับผม ปาดอันนี้ผลงานบ่อที่สองผมจังได
ข้อที่สองครับ
ไอ้ที่แบกมานี่นะ
แมน
ปาดบ่อแรกขายเบิดแล้วบ่ พี่น้องบ่อแรกเพิ่นขายเบิดแล้วครับผมอันนี้ผลงานบ่อที่สองครับ
ใครอยากได้ลูกปลาพันปลาผม
เอาจัดไปแล้วแต่ครับผมอันนั้น <laughs> จะมีคนกำลังขึ้นมาอยู่ครับผมพี่น้องมาเดี๋ยวพาติดตามครับ นี่ครับผมวานแหสองแหแค่นั้นเองครับนี่โอ้ยวานสองเทียครับแหเดียวครับผม บ่อที่สองครับผลงานครับเบิ่งเอาครับ ปุ้ย เบียงเดครับผมเบียงเด แต่ว่าเจ้าของเพิ่นคือยางห่างโยห่างโยบ่รู้ครับ เจ็บขาแล้วครับผม เบิ่งผลงานของเพิ่นครับ บ่อที่สองครับผมนี่คันบ่เจ็บขาก่อนบ่ ได้หลายกว่านี้ครับผมพี่น้อง นี่ บุ้ยนี่ครับผมพี่คนอยากให้ไปท้ายครับบ่อที่สองใช่ติดตามครับผม เอาอันนี้จะจำนี่เห็นบ่นี่
บ่ให้รางวัลปลาน้อยบ่
<laughs> ไปเบิ่งกันข้างล่างครับผม นี่ปุ้ย ป่าครับผมไปว่านถือกระดอกกระเดียครับเจ้านี่ก็ได้ ผลงานบอสองพี่น้องติดเบิ่งเอาครับผม ปุ้ยบัตรเอาขึ้นมาเด้อบัตรเดี๋ยวจะเบิ่งตอนเพิ่นยกขึ้นมาครับตอนนี้กำลังยกแพอยู่ครับผม เดี๋ยวเพิ่นจะยกขึ้นมาไปนี่ครับ ไหวบ่ไหวครับผมต้องสองคนครับผม <laughs> เอา เบิ่งเอาครับ
ไอ้เมียผมมันอยากกิน
เบิ่งเอาครับผม <laughs> ผลงานบ่อแรกครับผมต้องสามคนไปซอยครับ เอา ถอยครับถอย อุ้ยครับผมพี่น้อง เอาให้เบิ่งคักๆครับผมพี่น้อง งานบ่อที่สอง ปาด บ่อแรกกับพ่อแห้งแล้วครับผม 2,000 สองบ่อคุ้มเป็นคุ้มครับผมนี่ปลาจระเข้ตัวนี้ งามๆนี่ครับผม นี่ครับ มีคนที่ซื้อมีคนของเพิ่นแหละครับผมเอ้า พ่อ พี่น้อง เบิ่งเจ้านี่ครับผม เบิ่งผลงานเจ้านี่ครับเต็มตะกร้าครับผม พุ่นเขาใส่โฟมครับ กำลังจะเต็มโฟมนะครับผมพุ่น โอ้ เอา มันหมานมือนี่มันหมานทั้งนี้เป็นไง
อันนี้ก็เต็มถัง
เต็มบ่อันนี้เต็มบ่ เกือบเต็มถังคือกันครับผมสองบ่อพี่น้องเอา มือนี้มือบ่บวชคือกันครับผมอุ้ย เพราะอันนี้ผมเดี๋ยวผมสุดท้ายไปเห็นใกล้ๆครับนี่ เบิ่งเอาครับผม มันมือนี่มัน พี่น้องเอ้า
สั่งน้ำเนยไหมค่ะ
ทางนี้ก็ขายป่าครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาจบคลิปกับทีมงานทั้งช่างคม FC นี่แหละครับเบิ้งป่าเพิ่นครับ ขายไปเลยนะครับนี่ตะกี้เต็มกะละมังครับผม นี่ เต็มกะละมังครับ เอ้า เพลงในฟังทั้งหมดกำลังเท่ครับโอ้ที่เพื่อนนั่นเอาขึ้นมาที่หลังมูครับผม พี่น้อง เต็มถังบ่ของเจ้า พอดีเลยครับสองบ่อเต็มถังเลยเนาะ ครับพี่น้องนี่สองบ่อเต็มถังเลยครับเบิ้งของเบิ้งครับผม บ่บวชเนาะ ครับผมพี่น้อง ครับผม ขอจบคลิปครับผม ทีมงานเสี้ยนแหเพิ่นได้ปลากันอยู่ครับ มื้อนี้จัดโดยช่างคมอีกแล้วครับผมอยู่บ้านขุนปราบ บ่อสองไอ้2,000 2บ่อครับผมคุ้มทั้งสองบ่อครับผมเอาติดตามครับตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม ขอจบคลิปเลยครับกลับบ้านที่กันแล้วครับผมสวัสดีครับผม